ทุเรียนห้ามกินห้ามกินห้ามกินกับสิ่งนี้โดยเด็ดขาด สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับหมากทุเรียนนะครับท้าให้ผมนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าของทุเรียนมันกำลังออกคนกำลังฮิตกำลังต้องการอยากกินกันทุกคนน่ะนะ <laughs> ทุเรียนหมอนทอง กรอบนอกนุ่มในแซ่บอร่อยสิแกะให้เบิ่งเด้อ <laughs> เปิดผ้าม่านกั้งสีเหลืองอลามนะครับ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าว่าแบบนี้นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิ เอาจากน้อยเนาะ ลองเบิ่งจากน้อยว่ามันสิแซ่บซ้ำใดนะครับ เอาจากพูหนึงก่อน <laughs> ซิมจากน้อยเนาะ <laughs> นะครับ เอาเอาซ้ำนี่พอ <laughs> ซิมเบิ่งนั่นนะ แซ่บนะครับหมอนทอง แต่ในความแซ่บในความอร่อยของทุเรียนนี่ มันก็มีข้อห้ามคือกัน <laughs> อยากรู้บ่ล่ะว่ามันหยังทุเรียนห้ามกิน ห้ามกินกับสิ่งต่อไปนี่สามอย่างต่อไปนี่ห้ามกินแก้มกับทุเรียน มิฉะนั้นอาจชีวิตมันลายหายสิ้น <laughs> อาจจะถึงตายได้นะพี่น้องนะด้วยถ้าเขากินทุเรียนกะสามอย่างที่สิว่าต่อไปนี้มีอย่างแน่อีสานบ่เจ้ากะสิบอกคือเก่า <laughs> หนึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับพวกแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหละโดยเฉพาะพวกสี่สิบหรือว่าเหล้าคงเหล้าขาวนะโอ้โหยาเลยนะครับพี่น้องผมเพราะว่า ลำพังอันนี้กะ มันฮ้อนฮ้อนฤทธิ์มันฮ้อนอยู่แล้วนะครับ กะไปบวกกะไอ้นั่นแห้งฮ้อน <laughs> มันสิทำให้จุกเสียดหน้าอกอาจถึงหายใจบ่ออกสองลำไย ลำไยนี่ก็สิเป็นฤทธิ์ฮ้อนในเจอบวกร้อนแรงเข้าไปอีกก็ <laughs> ก็เป็นคือกันคือจังว่านั่นแหละพี่น้องเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ จุกเสียดแน่อกนั่นแน่นหน้าอกคือว่านั่นแหละนะครับฮ้อนบวกฮ้อนนะครับยาเด้อสาม พวกน้ำอัดลมพวกอัดกลอัดแก๊สมาจังโคกจังเค้กจังซั่นนะครับบ่ควรกินบวกกันนะครับเพราะว่ามันจะสิโคกมันก็พวกน้ำอัดลมมันก็สิน้ำตาลเยอะอยู่แล้วนะครับนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้มาบวกกับความ ร้อนแรงของทุเรียนก็สิ เป็นคือเก่านะครับเดี๋ยวสิหามทรงเขาเด้เดี๋ยวหามบ่ทันก็สิเด็ดสมอเล่ <laughs> ที่ว่ามานั่นก็คือหมายถึงบุคคลทั่วไปนะพี่น้องเพราะว่าบางคนนี้มันก็มีบางคนน่ะที่ว่ากินบวกกับแอลกอฮอล์จังซั่นจังซี่มีครับอันนั้นคือความสามารถเฉพาะตัวก็ยกเว้นไว้ซะซุ้มนั่น <laughs> นั่นนี่เฮาหมายถึงว่าคนทั่วไปจังเฮาเนี่ยบ่ใครกินบ่ใครอันนั้นนะครับถ้ามากินบวกกันนั้นร่างกายมันก็สิฮ้อนบวกฮ้อนมันก็สิตีขึ้นนะครับอันนี้คือคำเตือนก็คำเตือนจากเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเตือนมาเฮาก็มาเตือนพี่น้องต่อด้วยความเป็นห่วงพี่น้องทุกๆคน เพราะว่าบางคนน่ะเจอทุเรียนน่ะแล่นใส่ <laughs> ย่านบ่ได้กินย่านกินบ่ทันหมู่ซั่น <laughs> คำกินเอากินเอาจังซี่คำโปมๆนั่นน่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าไอ้ที่ว่ามานั่นบ่ควรนะครับมันก็เคยตกเป็นโคงเป็นข่าวมาแล้ว <laughs> ห้ามไปหาเขาห้ามบ่ทันสิขาซี่แค่แด้ว่า <laughs> นะครับก็อย่าให้เอาความอยากความนี่ของเขามาเป็นที่ตั้งนะครับกินอันใดก็ควรระมัดระวังไว้แน่เด้อ <laughs> สรุปก็คือห้ามกินทุเรียนกับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเครื่องน้ำอัดลมแล้วก็ลำไยเท่านั้นล่ะหากเจ้าดอกยังเอามาบอก <laughs> บอกคนอื่นนำแน่ล่ะสวัสดีครับ